เออตัวพี่น้องเอ้ย
โอ้บ่ถึงเลย
ฮะ
บ่ถึงบ่
ดึงเอาเลยดึงเลย บ่เคยเกยาวขนาดนี้จักเทื่อ ต่อมาจากไผเอา ต่อ <laughs> ตัวนี้งาม เอ่อ ฮะ แผ่นละแสนห้า โคตรโพ่ว่าเพลง
สองแผ่น
โอ้
สามแผ่น
อืม เบิดสองล้านปลาย เออเอาเอาเอา
สบายดี
โอ้สบายสบายดีพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้อง
ไม่เดียวเนาะ พอกระเทินแล้ว อ่าเป็นเงินของอ้ายศรีสุวรรณทองคำพัด นะ อ่ามันยังเหลืออยู่ล้านปลายนะครับก็มาซื้อพาแม่กระเตะมื้อนี้
เอาขับใจไม่ดองกูพระดองไม้ละบนปัญญาอ่ะชาดอกคือให้ละดอง อันนี้อีบนสังเสบน ปกติอีดองโตละดอง อามองเลงเครงบ้องตลอดชีวิตดอง
ไปไป น้องเอ้ยบานนี่ มาเลยมาเลยทางพี่เลย บ่เห็นเลยเนาะมันยากโพดเนาะ
เอ้ย
มาเลย ซื้อซื้อซื้อ ซื้อ มาเลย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  มาเลยเลยเลย อย่าไปพี่พี่พี่ มาพี่มาพี่ โอเคโอเค พอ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  ทำนี่แหละ ได้แล้วได้แล้วพี่น้องเลย โอ้
อะไรบ่
เรียบร้อย
พี่น้อง
เครื่องยัดใส่เนาะ
เรียบร้อยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่า มื้อนี้ก็บ่
จนเต็ม
แก้ผ้าไม่กระเตะไม่กระตาดไม่กระตีไม่กระตือ
ไม่กระตี ทางเหนือไกตี
ว่า
ทางคนไม่กระเตะเนาะ
พี่น้องเอ้ยสิบห้าแผ่น โคตรแพง
เส้นหา
แผ่นหนึ่งแสนห้า
แต่ว่าสามเมตรเนาะ
เบิดสองล้านปลาย
สองล้านตัวเลย
ดึงมันยัง
มันออกก็ดิ
ฮะ
นั่นซื้อ
อืม
มันสิบาทเลย
พี่น้องเลย เรียบร้อยสังกะสีเฮาก็ได้เนาะ
บางบาทมือเลย
ป้าโธ่ คักคักคักมาเด้อเอาอันนี้ลงเนี่ยไอ้เอ้ย อ่า พาไม่กระตาดลงเนี่ยไม่กระเตะไม่กระตี
งามเลยเนาะ
อ่าพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
อืม งาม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  เออเรียบร้อยบ่เนี่ยตอมมอมอยู่พี่น้องเอ้ย เออ เออเอาเฮ็ดได้กินกินข้าวบ่
โดยเลย
กินข้าวกินแล้ว
กินแล้ว
สบายดีหน่อยเออสบายดีพี่น้องเนี่ยกินกับหยังได้หยังกิน
สบายดี สมบักแตง
ฮะ
สมบักแตงเฮ็ด
ส้มมักแตง
โดยโดย
เฮ็ดแบบได้ส้มมักแตง
ตำหมักแต้งอะไร
ตำมักแตงโอ้ย
โดยโดย ตำบักแตง
เออ
<laughs>
ว่าเลยส้มมักแตง
โดยโดยโดย <laughs>
อืม มามาสาวเอาพาไม่อันนี้ลงเนี่ยบักไอ้น้อยเอ้ย
เลย
อื
เอาเครื่องก่อน
ม ยัดใส่เอาก่อน
ใส่ลายดิ
ยัดใส่ อืมเอาจกเอาน้ำออกก่อนหาน้ำไปปั่นกันไปปั่นกันกินกัน อืมมา เออตัวพี่น้องเลย
โอ้บ่ถึงเลย
ฮะ
บ่ถึงบ่
ดึงเอาเลยลงเลย เบิ่ง เอา เดี๋ยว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 
น้ำน้ำน้ำนักเลย
ยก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 รถยกรถ
ยกเลยบ่
ได้อยู่
วางเด้อ
เอาไปลง เอาจกออกมันมีปลาเพราะได้หายัดใส่ปลาทูฮะ
อืม ยัดใส่ปลาทูเลย
เอามาพี่ปลาทู
ปลาลุ่มบ่
มีถุงขนมอีกโอ้ยัดใส่ขนมอีก
โอเค
ปลาทูสามโล พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เอาลงไป เม็ดห้าสิบเพิ่นว่าฮอดอยู่บ่
ลองแทกเบิ่ง
ห้าสิบยาวสามเมตร
เออ
ได้บ่
สิบห้าแผ่นพออยู่มั้ง
เมตรหกได้
เออ
พอดีเลย
นี่ก็แม่นหาบ่เนี่ย
บ่พอก็ไปตัดเองแล้วบัดนี้เงินเบิดละ
พอดีพอดี
แม่นหาบ่นี่ก็
อ่า ฮะ
เบื้องนี้เบื้องนี้ห้านี่เมตรเมตรเจ็ดสิบ
พ่อกระเทินเนาะ
น้อยหนึ่งบ่ถึง
พอดีแล้วขึ้นฮอดหันแล้วก็จงปองนั่นหนึ่งฮะ เออ เอาเลยเอาปลาทู โดย
เออไปอีกแล้ว
อันอันเบ่งใส่ถุงจักสี่ห้าตัวนะเดี๋ยวเขาจะเอาไปให้ให้น้องเดิมอันที่เหลือก็เอาไว้สู้กันกินแบ่งใส่ถุงงฮะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปปั่นกิน
เลยเตรียมจับที่ประกบใจเดียว
โอ้พี่น้องใช้ความพยายามขนาดนี้กะ บ่เคยเกยาวขนาดนี้จักเทื่อ ต่อมาจากไผเอา ต่อ <laughs> สำหรับรถบรรทุก โพดโพ เกได้เสย เออ อืม
สามสิบลักเนาะแกได้เซยสามสิบลักเลย
ฮะ ได้เสย ยอมรับยอมรับเป็นอะไรเนาะ
เอาเอาผ้าออกได้
เอาผ้าก่อนเอาอีโต้เอาไงนี่ มันยังบ่ใช่ฮอดเสื้อฮอดแพร่น่ะบ่ฮ้อนบ่ มิดใช่ม้อยมื้อนี้เนาะ โอ้
สิบสองโมง
เออ
ว่านี่นักบ่ โอ้
ผมเลือกที่แจก ประมาณคนเขาคนอยู่นี้
ไม่กระตี ไม่กระตีไม่กระแตะ นี่เพิ่นสารใหม่ๆพี่น้องไปทันตอนเพิ่นเฮ็ดแล้วเลย ตอนนี้งาม เอ่อ ฮะ บ้านนั้นนั่นแหละบ้านเดียวเลยเอามามามาพี่มามาพี่
บ้านติ้วบ้านติ้ว
อ่า
บ่มีดอกแถวอื่นมีแต่บ้านติ้วนี่แถวเมืองเฮา
อันเจอ
แผ่นละแสนห้า โคตรโพ่ว่าเพลง ปอโตหวะ จนงายลัง <laughs> ระวังเด้อไม่
เอาใหม่ก่อน
โอเค เออไม่โตทึก
Được. Tôi bon tôi bon.
โอเคเรียบร้อยบาทนี้พี่น้องเนาะ
อืม
ปาโต อ่านี่ งามอยู่พี่น้องนี่เนาะ ลายเป็นเห็ดละเอียดประณีตคักอยู่ อ่าเป็น อ่ามันสิบ่คือกันได้พี่น้องครับอยู่บ้านเฮา อยู่แถวบ้านเฮาน่ะเพิ่นสิใช้ไม้ ไม้ ไม้ไม้เหี้ยพี่น้องแต่ว่า นี่เพิ่นจะใช้ไม้จังก็ เพิ่นเอิ้นไม้หยังไงอยู่ ฮะ ลาบลอย อืม มันสิสิน้อยๆน้อยๆทำ อ่า แต่ว่ามันมันสี มันสีละเอียดกลัวมันสีแบบ นั่นคักอยู่พี่น้องลายคักอยู่ แต่ว่าก็แพงก็ดอกก็ได้เนาะ แถวบ้านเฮานั่นซื้อ มาเตียงชื่อเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบ เดี๋ยวนี้แสนห้า
อยู่นี่ก็ จำนั่นแหละ
อืม
แสนห้า
อืม
แผ่นหนึ่ง นี่นี่ห้านมอนันถือ
อืม
เพิ่นซื้อเมื่อไหร่
อืม
สองสองแผ่นสามแผ่น
อืม เบิดสองล้านปลาย พี่ลึกกี่ดีเหรอ อ่า
บ่หรอก
พี่น้องเอ้ย
กวน
เรียบร้อยบ่สั่งสีเรือบ่น่ะ
เรือแผ่นเดียว
เออพอดีแล้ว
พอดี
เอาไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เออเออเออ
เฮ็ดประตูคน
เออเออ ได้บ่สามเม็ด
สามเม็ดได้สามเม็ด
น้ำหนาวมาชูเพิ่นกินแล้วบ่นุ่ง น้ำน้ำมันล่ม เออ สามเม็ดพอดี อ่ะพี่น้องเนาะ
โดยโดย
จบข่าวบัดนี้ อ่า มีแต่เพิ่นลงมือเลยบัดนี้ แล้วก็แล้ว
ฮะมันจะใส่
อีไก่ไอ้จอก
ลงมาแก้พี่ก็ได้แก้แบ่งแบ่งปันกันปันปันกันกิน
ไอ้ไก่
ใส่น็อตอีกบ่
ฮะ
คอเขาคุณคอเขา มาหัน
ไป ไก่แปรอยู่
แกะแกะไม่เฮานี่ตุกนี่
แต่ในดำ
ไก่
เสา
เด็กน้อยอย่ากินหลายเด้อเด็กน้อยเด้อ เดี๋ยวสิบ่สบาย เป็นไข้เป็นไอหันไม่แห้งแล้ว เออ อันนี้ขั้นไดนี่เนาะ ตองมาเป็นหม่องขั้นไดขึ้น เออ งามงามอันนั้นได้สะ จงไว้แบบใดนั่นไปเฮือนครัว โอ้ โอเคโอเค พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าแล้วแล้วสังกะสีตัวนั้นเนาะทั้งเทิงแล้วได้มีแต่แอมแอมได้เลยดอกบ่มื้อนี้
แอมเลยแอมเลย
เออแอมเลยรถเดี๋ยวที่ อ่าถ่ายให้ทางพี่น้องเพิ่นเบิ่งมัน สีงามสีขี้ไล่ซำใดพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกัน หลังแรก ที่บ่เตียงเฮ็ดเฮือนอยู่ทางใต้น้อยเนาะ อ้ายเพิ่นก็เบิ่ง เคยเบิ่งแต่บ่เตียงเฮ็ดทางอื่นบัดนี้มาเฮ็ดเองบัดนี้ <laughs> เออพี่น้องเอ้ย เดิมมาเดิม ใช้อันนั้น ผู้บ่าวพันมาบ่
เบาเจ็บเด้
บ่เจ็บท่านมาบ่ เอา สร้างเว้าแท้
จะได้เบาเจ็บเอามา
คือว่ามาถ่าเลยมาเอาไหมเนาะเอามาเอา
เต่าก็ดอกได้เด้งที่กองดาวเด็ก เนี่ยที่มันมาดูก่อนแปด
เออเอาเอาเอา
สบายดี
ใจลายเด้อ
โอ้สบายสบายดีพี่น้องเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
เออ <laughs> ยิ้มเลยบัดนี้เออข้าผู้ว่ามากินข้าวน้ำนี่ยิ้มมาล้มดีขนาดเว้ย เออ เฮ็ดแล้วปะทูเฮ็ดแล้ว เฮ็ดได้ใดตากแห้งวะเออตาก ตากแดดไว้ อืม
กะเอ้ย
เดี๋ยวไปเอาเอ็มร้อยมาให้เพิ่นก็เด้อแป๊บหนึงเด้อ ยายป้าก่อนยาย วางลงก่อนกอกเจ้าน่ะ เฮาทายเฮาทายบ่ได้ไหม ทายบ่ได้ เออเออทายแล้วมัน โดยโดยอ่าเข้ากล้องบ่ได้
ใจครับใจ
โอเค เอา พอมีเหือมีแห้ง
อ่า
อ่าอ่า อ่า โดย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  อ่า
ได้เดี๋ยวนี้
เขาเมางานแล้วเขาก็บ่มาที่
ใจ
อ่า เอาไอ้หน่อยโดย
ใจครับใจครับใจ
โดย อ่ะไอ้ไง
ฮะ
โดยเอ็มร้อย ผมแล้ววันนี้เนาะ
แม่น
ในเรื่องในเรื่องโอ้คักคักพี่น้องเอ้ย
มุ่งตัวนี้ก็
หกโมงโมงเจ็ดโมงเพิ่นเลิกเด้ลงแต่หันหันเยือง
ฮะ
เจ็ดโมงแล้ว
เลยเก่าเลยเนาะ
เอาแจ้งสว่างเยืองเอา
เออ
เอาเจ๋งสัว
เด้อ
ไผแซงก็เยืองเยืองเยืองคันบ่ตอกบ่เป็นอีกฮะผู้ตอกเขาเป็นผู้เยือง
เออ
ตอกหลายคนก็บ่เป็นอีก
พอดีพ่อตะปูเนาะ
พอ
เออพอดี
พอดีเป๊ะเลย
พอดีไป
พอดีเบิดเลย
อ่า
บ่มีเรืออีก
งามงามพี่น้องนี่เนาะ ส่วนหลายบ่มีดอกแถวบ้านนี่เนาะ สังกะสีแบบนี้เนาะ คือเฮือนเฮือนธรรมดานี่นะ
บ่มี
อ่า
ธรรมดาเลย
นอกจากเฮือนโมเดิร์นเฮือนดินเฮือนหยัง
เนี่ย
อ่าทนได้หน่อยเอ้ยนี่ ทน
ได้เลย
เก้าปีไหม
อืมสิบสามปีพอ
ท่อนอะไรยังไงท่อน
อ๋อ อยากได้ <laughs> ทนได้อยากได้
ได้เลย <laughs> ไม่ให้เลย
เออ
แห้งเนาะ
ได้
เฮ็ดให้มันแล้วนี่เด้อ
ได้เลย
พยายามเฮ็ดให้มันแล้วนี่แล้วนี่เฮาสิเมื่อป้าได้บาดนี่
ได้เลย
เออ <laughs> ถ่ายเฮือนเจ้าแล้วนี่มาหลายมื้อแล้ว
ได้
กินฮอดลูกกินฮอดเมียแล้ว
ได้ <laughs>
<laughs> เออสิบมื้อแล้วว่านี่ เออ ข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดเฮ็ดเฮือนเจ้าให้มันแล้วสิซื้อได้นี่ อ่าพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่า
มาในเยตักมันเคยทำให้สับแต่ไม่เลยก็ตักไม่คือ
แล้วเรียบร้อย
กอกเลย
อ่า อ่าตัว ถ้าเบิ่งมื้อนี้แหละพี่น้องสิให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันเลยตอนให้เพิ่นแอมพาให้เบิ่ง อ่ามันแล้วนี่ มันสิออกเป็นแบบใด
เดี๋ยวบอกที่จะดอกเลย
นะบ่เนาะ หึ เป็นหยัง
เป็นไข้
เยอะ
เยอะหน่อยดังบ่
เยอะนะจอ
เป็นหยังบ่เกี่ยวกัน
เจ็บคอบ่ได้บ่
ฮะได้ บ่ผิด
เจ็บคอ กินมักโม่หวานนี่
เหมาต่อ
ว่าสิบ่ได้กินกินต่อ เจ็บคอเป็นหวัด
อ่าพี่น้องเอ้ย งามอึ่งตึงอยู่บาดนี้บ่ย่านนะ บ่ต้องบ่ย่านแดดย่านฝนบ่ได้ย่านหยังเลยบาดนี้
นะ
บ่เคลื่อน
พี่น้องเอ้ยแผ่นดินไหวก็บ่ย่าน <laughs> แม่นบ่
บ่ฮักหรอก
เออ
บ่ติ่งหรอกมึง
นี่เนาะ
เออให้คันใส่ตัวนี้เองให้
ยังบ่ติ่ง
แน่นดีเลย
เออ
อืม
แล้ว
สำนี้แหละ อ่า
หกคนหาหาคนหกเนาะตัวนี้ใหญ่เติบพี่น้อง
โอ้ยเบิดสำนี้ อืม มาตรฐานเลย พี่น้องเอ้ย
ลูกเราก็หาคน ซ้ำสิแลน
แม่น
ระวังแต่แลดเด้อ แลด ออกแต่พาบ่ได้เด้อ
เออ
ตาเบิ่งบัตรแล้วนี่เราสิสรุปเป็นหยังเนาะจึงจึงเมื่อบ้าน
ฮะ
ว่าตาเบิ่งบัตรแล้วพุ่นเราสิเอาหยังสรุป
อืม
บุญสั่งบุญอะไรจะ
จังแล้วแล้วแต่เพิ่นแล้วเจ้าของเฮือนแล้ว เออ
เจ้าของเฮือนแน่
เออ เออ
บางเทื่อกินงัวอีกเป็นอีก
เออ
บ่ส่งละงัวหั่น
ธรรมดานี่แหละ
เอาก็เบิดหลายล้านแหละ เอาเงินส่วนตัวเขาช่วยเจ้านี่ไอ้หน่อยเขาจะให้ได้เบิดหลายล้านแหละ เออ เห็นในอีต้นเห็นได้ใช่ไหม พี่น้องเอ้ย อืม อันนี้ก็เงินไอ้เพิ่นเหลือซื้อสังกะสีล้านปลาย แต่เขาไปซื้อ ผานี่เพิ่นสองล้านปลาย บ่เตียงก็เอาเงินบ่เตียงและเติมใส่อีก อย่าให้มันได้ อืมแล้วแล้วก็พอได้ให้ไอ้เราอยู่สบายแน่ อยู่จักปีเลยอยู่เฮือนดังหันห้อมๆฮะ
เออมาก่อน
นั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่เอ้ยมานั่งนี่
เงา เงา อะไร
นั่งเพื่อนวันนี้ได้ก็เยอะพี่
เงาเงาเงา
เงาเงา
เออเงา
แต่เงา
คือ
เอออยู่พูดเอ้ยตะกู้ตะกู้ ตะกู้อยู่ทางเชฟปูนน่ะ เออ
ทางเฮาเงาคันว่านั่งเลยเงา
เอออันยังกินข้าวน่ะจะเด็บบ่
ได้เลย
อยู่พุ่นเอิ้นจะด้วย
ทางเฮาจะเด็บ
เออ เอ้ยเนาะต่างกันหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย
มาห่างกันแต่ผัวเมีย
เออก็ใกล้กันดีกว่าผัวกับเมียก็ได้โอ้ยเนาะเออญาตินี่คือญาตินี่เออ
เออ
เอ้ยเห็นว่าก็ได้ ขนาดนั่งห่างกันขนาดนั้นก็ยังลูกเป็นหาหกคนเนาะ
เออ
หัว
บริษัทเอาถุงให้อันขึ้นดอกขึ้นมา
เออ
ย้อนนาทีเนาะ
เชิญสิว่านั่งใกล้กันมันเป็นโลเป็นชิปผู้บ่ ว่า เออตัวเออหัน เฮาลืมเลยได้เอ้ยโอ้ยมาเห็นเจ้านะเฮาจึงคิดได้
เราเวียกลายเราก็ลืม
ลืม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 ชื่อยามาให้เราเนี่ย
แม่น
อืมแถวนี้บ่มีบ่แถวกับกลมกอกนี่บ่มีมีอยู่บ่
บ่บ่มีบ่มี
บ่มีบ่
บ่มี
ยายยอดได้
บ่มีคันคันอยู่สแตงมี
ห้านขายยานะ อ๋อ
งายอดลงหมัดด้วยลงหมัด
ว่าก็ถอด
กะกูก็หายปืนเขาว่า
ที่มีนะ
มีดอก
จังว่ามืดตอนนั้นค่อยถามบ่มีเพิ่นว่า
เออ แต่ว่าห้านขายยานะมีมันบ่
มี
มีสองสามหาด
เออ เออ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 
มี
กำกอกสองสามหาด
ก็บาปแล้วเนาะเจ็บตาไม่ทางตา
ไม่ทางตากันนะพี่
เด้อ
เออ
น้อง ตาไหลเลยเลย
อืม
เจ้าคุณตาไปหูเลย
อืมอืม
เจ็บ
พี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวเฮา สิให้เจ้าขอบมุกขอบใจเด้อมันเด้ออ่าผู้ใหญ่เพิ่นที่เอ่อซื้ออันน่ะ นี่แหละที่ฝากเงินมาให้เฮาซอยเจ้านี่แหละทั้งซื้อไม้ซื้อหยังซื้ออัน อ่าผ้าไม้กระตงไม้กระแตะต่างๆ อ่าพี่น้องเอ้ย <coughs> ซื้อสังกะสีอ่าสังกะสีมื้อวานนี่ อ่าเป็นเงินของอ้ายศรีสุวรรณทองคำพัด เนาะเพิ่นฝากมา แล้วก็ อ่ามันยังเหลืออยู่ล้านปลายนะครับก็มาซื้อผ้าไม้กระแตะมื้อนี้ อ่าแล้วก็เอา อ่า เฮาสิอ่านรวมทั้งเบิดบัดนี้อ่าผู้ที่ อ่าฝากเงินมาเนาะ อ่าผู้ที่ช่วยเหลือเจ้า อ่า
เด้อเด้อ
มีอันน่ะพ่ออ่าแก่นกับแม่แอนแสงสุริยาแล้วก็พ่อทองลิน อินทิวงศ์เนาะอ่าเพิ่นฝากมันน่ะสองร้อยดอลอ่าเฮาก็ซื้อไม้ซื้อ นี่แหละอ่า หลายอย่างเนาะอ่ามาให้เจ้าทั้งแป้นทั้งไปทางทุกอย่างนี่แหละ
เด้อเด้อ เด้อเด้อ ถึงแปนถึงไม่เซ็น
อืม แม่นแล้วก็ อ่ามีผู้ใหญ่ใจดีฝากมาทั้งบ่าวนุ่งแน่ตื่มกัน
สัง
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วก็มีแม่คิตตี้จาก ยู เอส เอ เพิ่นฝากมาหนึ่งร้อยดอล
เด้อเด้อ
อืมรวมกันที่ว่าผู้ที่ส่งเงินมาเฮ็ดเรือนให้เจ้าซอยเจ้านะ
เด้อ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 
อ่าฝากขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่ อ่าอวยพรขอบใจให้อยู่ดีมีแฮงคือเจ้าเคยเว้าหั่นแหละเว้าซั่นเด้อ อ่าขอบใจเริ่มต้นเราขอบอ่าใจก็ได้เพราะว่ามีแต่คนลาวเฮานำกันเอง อ่าแล้วก็
หมื่นได้แก่
อ่าขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเด้อ อ่า
เด้อเด้อ
เอาลองเว้าลองเบิ่ง
Chào
กินมาแล้วฉันเอาไปใส่กูต่อกูบ่
อืม
con phạt
ขอบใจเด้อไอ้เป้
เออ
อืมอืมอืมเว้ารถเว้ารถอืม
พวกเราลอยก็
ขอบใจเด้อพวกกันที่ซื้อผักตี
อ่าอ่าอ่า
ซื้ออันนั้นตะปู
ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญก็ได้เอา
สังกะสี
ขอบใจ
เอาร่วมเลย
กับผู้ใหญ่ใจบุญ
เดี๋ยวเจ้าสิจำบ่ได้ขอบใจเลยผู้ใหญ่ใจบุญเออแล้วก็เว้าไปเลยบัด
เถอะสักกะเฮายาดูกว่ากันกะเฮาไปแล้วกู
เป็นบ่ในในในนี่ซะน้องเว้าแบบคือเฮาเบิ่งในคลิปให้น้องเว้าก่อนให้เพิ่นเว้านำหลังนี่นะแล้วเราบ่เป็นเด้เราบ่มีคำ
อืมอืม อืมอืมอืม
มัน
สิเว้า
บ่ออกนะค่อยเว้าจักได้ใดเออ
มันบอก
โดย
บัดอู้บัดลูกคือออกลายแท้ท่าน เว้ยเนาะเอา
เอา
อ่าเว้าตามเฮาเด้อ
ได้ได้
ขอบบุญขอบคุณเด้อ
Tôi
ขอบคุณขอบคุณ
cọc
ผู้ใหญ่ใจบุญ
พ่อใหญ่ใจบุญ
ที่ส่งเงินมา
ส่งเงินมา
เฮ็ดเฮือนให้ลูกเฮ็ดเฮือนให้น้องก็ได้เอา
เฮ็ดเทือน เฮ็ดเทือนให้น้อง
โดยขอให้อยู่ดีมีแฮง
โดยขอ ขอให้ ขอให้อยู่ขอให้อยู่อยู่ดีมีแห้ง
ความเจ็บจะได้
ความความเจ็บอย่าได้
ความไข้อย่ามี
ความไข้อย่ามี
ขอให้ร่ำให้รวย
ขอให้ร่ำให้รวย
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
พออายุให้คนมัน
อายุมั่น
อายุมัน
ขวัญยืน
คนยืน
ให้อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแห้ง
สาธุ
สาธุ
เออเอาสั้นๆซำนี้ก่อนก็ได้ได้บ่จื้อบ่บัดนี้
นั่นมันใส่
บ่จื้อคือเก่า
บ่
ว่าแบบภาษาเจ้าบัดนี้
จาก
ขอบใจภาษาแบบภาษาเจ้าดู ลองดู
เก็บเร่เด้อเป้ผู้ใหญ่ใจดี
แต่ไหนล่ะก็ได้ว่าเหี่ยวเจ้า
อืม
กะหอย tới บ่เอ้ยมันปะเนาะไปดู
ก็ทางไทยก็ต่าง ประเทศ
บ่ว่าเจ้าเจ้าเว้ามันห่มตะกตะกบมันนั่นแหละ
เออก็ยาว
อ่า
อ่า
ก็เลยที่ว่าเป้
อ่าอ่า
Tôi
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ฟังให้อ่ะ
ลองเบิ่ง
con heo
ลางเทื่อคน กับคนชนเผ่าน้ำเจ้าเบิ่งอยู่เด้เพิ่นก็อยู่ต่างประเทศก็มีคือกันเอาเอาอวยพรแบบเจ้าเบิ่งเอาเอาเว้าลองเบิ่ง
เบิ่งคือกันแล้วแม่ หาแล้ว
เอาขับใจไม่ดองกูพระดองไม้ละบนปัญญาอ่ะชาดอกคือให้ละดอง อันนี้อีบนสังเสบนอ่ะ ปกติอีบน ตะปู ติดเศร้า คือnhà ô đong ประดองโตละดองอ่ะ มองลิงคริงบองตลอดชีวิตดอง คือnhà là mongลิงคือnhàไปวันนั่นละดองมองลิงจุงไปนัก
Bạn phải làเป็นก็หอยจะเป็น
ดองบนดองชาดองไกลเด็กไกลเบอร์นสลีปล่อย
Hồi cái chữ cái đồ cái bình
ดอง
ไปปีเลยเอามาติดตามคลิปเนาะกดไลค์กดแชร์เปาะๆเด้อเลยใส่ มันก็ผมเปิดเอามาติดตามคลิปมันหน่อยใส่
ตามกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์เปาะๆกลางแห่นะว่าภาษาเฮาก็ได้นะก็ลืมเฮาไล่คนติดตามเดี๋ยวนี้
อืม อืม
ติดตามเบิ่งเจ้าแหละ
À mà lại mà lại ngọ khi bên nó là đang
กดไลค์กดแชร์
đang đang này cậu ý đang pra đông rồi ở hai lại bằng cháu có thôi
เออ เออเออเออเอาได้ซ้ำนี่ก็ได้เดี๋ยวโดยโอ้ยสาธุมาเลย
ờ ใจใจ เออสาธุ
เออได้แล้วได้แล้ว
มีรับจ้างอีก
อ่านี่ก็ได้แล้วอ่าเอาเอาเอาพี่น้องนี่เนาะ อ่า ไปลุยต่อบัดนี้ มีแต่สั่งให้ลุยอย่างเดียวได้ ให้มันเร็วได้ห้าสิกลับป้าล่ะ อ่าพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ไปโซ
มา
จะดองเลยเป็นไอ้ดอก
อืม
มันไปจอนจับ
อืม
ปกติล่ะ
กินอิ่มอยู่บ่ข้าวน้ำบ่อิ่มก็ให้เมียเจ้าปิ้งปลาทู มาซื้อมาสามโลพู ปิ้งปลาทูสู่กิน
เลยเอาหยอกไปแกชิจ่า
อืม
มันก็จะดอนบ่อันอันมันก็เข้ามา
ได้ระเบิดด้วย
เออมันจะโทษ
เออปิ้งน่ะกิน กินแต่บักแตงก็บ่มีเหือมีแห้งเลยเฮ้ยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อ่า โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเรียบร้อยร้อยเรียบบาดนี้เพิ่นกำลังใส่ผ้าไม้กระตงไม้กระตาด อืมบ้านเฮาเอิ้นผ้าไม้กระตาด โอ้เหลืออีกซะ
พอดีเลย
หึ
บอกพอดี
ยังไม่หนึ่ง
ไม่เดียวเนาะ พอกระเทินแล้ว
กระเทือนอะไร
แป้นก็หมดคันแป้นยังแต่แอมแป้นก้อนถึงนี้ พอดีปกติขึ้นพอดีเลยสำนัก
อืม
พอดีเลยจุเลยทีนี้
ผ่าน
ประมาณประมาณสิบแผ่น
เออโอ้
ตัดเครื่องเอาเฮ้ย เอาขึ้นทั้งแบบนี้ละ
แมนแมนมันจะตัดครึ่ง
เฮ็ดจะได้ใช่ไหม มันพอกระเทิน
เย่จะขุดแล้วนะเย่เย่เขตติดกันไหนหมดแล้วบ่ บางเยี่ยมเออบางเยี่ยมเขตกันในเลย
กูก็ เออโยทุ่งใจนี่เลย
เกียร์เซ เซเซนั่นเลยลงตังเลย
แหมมันในเลยอย่าเขตเด้อ
ซากอะไรบ้าง
มาสาวดัวจีระบนเอาลงก่อนเอาลงเอาลงหน่อยหนึ่งก่อน ให้มันซื้อกับตัวนี้ซ้ำนี่ เรียวตอกใส่นี่เลยตอก
อืม
นิบตัวนี้
ถ้าว่ามันมันพอดีก็เอาเอานี่ด้วยละ ใส่เพียงนี่ด้วยละ
แล้วว่าตับเส้นแล้ว
เอาเอาลง
ฮะ
เออเอาลงอีกอย่างหนึ่งเออพอแล้วสนับสนุน
อืม
อย่าเขตตำเด้อกองเยี่ยมมัดมัดในอย่าเขตเอา
ลายเส้นลาย
อึบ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 
มัดเนี่ยลามแล้วก็มัดก่อน
ตัวจะมัดมันตรงเหลี่ยมโต
มันต้อง
พอดีกระเทินก็ประมาณสามเมตรเมตรเจ็ดเมตรแปดพอดีเป๊ะเลย
เม็ดแปดพอดีเลย
อ่า
บัล เดี๋ยว
ฟังยเจ้านี่เขาบอกเลยดอกไปเลยฟัง
เดี๋ยวตะฟังเลยไปตะฟังเดี๋ยวเลย
ฟัง
เออเต่า
ลอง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  ง่ายกับจักขึ้นมา
เจ็ดดูกับจ่อน
จน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหม้อย่อ บ้า บ้าย่อตัดตรงนี้มัน มันดะได้บ่ได้ ไปลงจอไปลงจอเด็กที่เด็กเออ เออ เดี๋ยวแต่มันเอาที่เอาที่เอาปอกปอกให้เนี่ย
อ่า อ่ะพี่น้องเอ้ย
ปอกต่อแฟด
เนาะ อ่าตัวมาบาทนี่ เลยสิให้เพิ่นใส่นี่ก่อนพี่น้องเอ้ยพอเตียงก็สิเบิ่งน้ำเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะจักเล็กจักน้อย แล้วก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ยบาทนี่ อ่าอ่ะจากนั้นก็บ่เตียงต้องขอขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุทุกคนที่ช่วยเหลือทางครอบครัวของไอ้น้อยเนาะบ่เตียงก็สิเร่งมือให้มันแล้ว ก่อนแล้วจังจังสิเดินทางกลับพี่น้องเอ้ยมีแต่ อ่าเดี๋ยวอ่าตอนต่อไปก็มีแต่สิสิดำเนินการเรื่องน้องเดิม อ่าแต่เดี๋ยวก็สิว่ากันอีกเทื่อนึงแล้วสิเอาจังได๋พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่เตียงขอตัวจบคลิปก่อนต้องขอขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุทุกคนเนาะบุญค้ำนำสู่บุญค้ำนำส่งปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือมาขอให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดไรขี้เกียจจังไรอย่าให้มีมาไกล บ่ว่าสิธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปสาธุเด้อ เดี๋ยวบ่เตียงขอเบิ่งน้ำเพิ่นก่อนเดี๋ยวมาต่อช่วงหน้าพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนสบายดีพี่น้องเอ้ย